รวมคาเมนไรเดอร์ที่โผล่มาแค่เดอะมูฟวี่เท่านั้น หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผม คาเมนไรเดอร์เวอร์เดหรืออิซรุทากามิสวะ คุณชายมหาเศรษฐีประธานบริษัทชื่อดัง ผู้มีทรัพย์สินกว่าพันล้าน วันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนั่งรถลิมูซีนราคา แปดสิบ ล้านอยู่นั้น ก็ได้มีชายหนุ่มที่ชื่อว่าคิโดชินจิ ได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังมา แล้วก็บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเขาด้วย หลังจากนั้นเจ้าชินจิก็ได้โชว์ตลับการ์ดให้ดู ซึ่งพอทากามิสวะเห็นอย่างนั้น เขาจึงได้ให้ชินจิเข้ามาคุยที่บริษัทของเขา โดยชินจิได้พูดถึงเรื่องการเป็นไรเดอร์ โดยเขาเนี่ยอยากจะหาพวกพ้องที่จะปิดมิลเลอร์เวิลด์เพื่อยุติการต่อสู้ของไรเดอร์ โดยชินจิคิดว่าคาเมนไรเดอร์เวอร์เดนั้นมีทุกอย่างแล้ว เขาจึงไม่ต้องการการต่อสู้อีกต่อไป จึงอยากจะชวนคาเมนไรเดอร์เวอร์เดหรือว่าทากามิสวะมาร่วมมือด้วย แต่ปรากฏว่าทากามิสวะกลับปฏิเสธคำขอของชินจิ และเขาก็ให้เหตุผลตอบกลับว่า ถึงแม้เขาจะมีอะไรมากมายทุกอย่างนี้แล้ว แต่มันก็ยังไม่พอ เขาเนี่ยต้องการแสวงหาอำนาจมากขึ้นเข้าไปอีก และการเหลือรอดคนสุดท้ายของการเป็นไรเดอร์นั้น ก็สามารถทำให้เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่านี้ได้ เขาจึงต่อสู้เพื่อแสวงหาอำนาจต่อไป และจากนั้นก็ต่อว่าชินจิว่าทำไมเป็นไรเดอร์แต่ไม่ยอมสู้เลย ผู้เหลือรอดคนสุดท้ายเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และมีทุกๆอย่าง จากนั้นทากามิซาวะก็ได้ได้ชินจิกลับไปนะครับ และต่อมาในขณะที่ไนท์ไลอาร์และก็ริวคิได้เข้ามากำจัดมิลเลอร์มอนสเตอร์ในมิลเลอร์เวิลด์ในตอนนั้นคาเมนไรเดอร์เวอร์เดก็ได้แปลงร่างและเข้ามาในมิลเลอร์เวิลด์ด้วย แต่ว่าเวอร์เดไม่ได้เข้ามากำจัดมิลเลอร์มอนสเตอร์เขาเนี่ยตรงเข้าไปเล่นงานคาเมนไรเดอร์ไลอาร์ก่อนเลย ซึ่งก็เป็นไลอาร์ที่โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะฮะคาเมนไรเดอร์เวอร์เดเนี่ยได้ใช้การ์ดหายตัวนะครับ และจากนั้นยังมีการ์ดโยโย่อีกด้วยนะครับผม เป็นอาวุธติดตัวของเวอร์เดนะฮะ ซึ่งไอโยโย่บวกกับการ์ดหายตัวเนี่ยสามารถเล่นงานไลอาร์ได้อย่างสบายเลยนะครับ ไลอาร์เนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้เลยนะครับผม และพอไลอาร์โดนเล่นงานไปสักพักเนี่ยเวอร์เดมันก็ยังไม่หยุดแค่นี้ เขาเนี่ยได้ใช้การ์ดก๊อปปี้เวนซึ่งการ์ดก๊อปปี้เวนของเวอร์เดเนี่ยแตกต่างจากของไลอาร์เพราะไลอาร์จะก๊อปแค่อาวุธเท่านั้น แต่เวอร์เดสามารถก๊อปได้ทั้งตัว โดยตัวที่โดนเวอร์เดก๊อปนั้นก็คือคาเมนไรเดอร์ไนท์และจากนั้นเจ้าเวอร์เดที่เป็นไนท์เนี่ยก็ได้วิ่งแล้วก็เอาหอกของไนท์เนี่ยมาแทงทะลุตัวของไลอาร์กันเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็ทำให้ไลอาร์บาดเจ็บสาหัสอย่างมาก และจากนั้นเวอร์เดก็ใช้ไฟนอลเวน เมื่อเวอร์เดใช้ไฟนอลเวนไบโอกิซ่าสัตว์ของเขาก็ได้แลบลิ้นมาผูกที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของเวอร์เดและจากนั้นก็ตีลังกาหลายตลบ แล้วก็จับไลอาร์เอาหัวโหม่งดิน ซึ่งพอเวอร์เดใช้ไฟนอลเวนเสร็จเขาก็ได้เดินหนีไป ซึ่งการโดนไฟนอลเวนของเวอร์เดครั้งนี้นะครับก็ทำให้ไลอาร์เนี่ยเสียชีวิตกันเลยทีเดียว และต่อมาคิทาโอกะชุยจิหรือคาเมนไรเดอร์โซดาและชิวาระจุนหรือคาเมนไรเดอร์ไก่ และก็อิซรุทากามิสวะหรือว่าคาเมนไรเดอร์เวอร์เดก็ได้มาหากิยามาเรนหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไนท์โดยทั้ง สาม คนได้มาขอให้ไนท์ร่วมมือกับพวกเขา แล้วก็ช่วยกันกำจัดชินจิ เพราะว่าไรเดอร์ไม่ควรจะมีคนที่อยากจะหยุดการต่อสู้ ไรเดอร์เนี่ยควรมีชีวิตเพื่อการต่อสู้เท่านั้น ซึ่งในตอนแรกไนท์ก็ลังเลว่าจะเข้าร่วมดีไหม แต่ด้วยความยั่วยุของทั้ง สาม คน จึงทำให้ไนท์ตอบตกลง แล้วก็สัญญาว่าจะกำจัดชินจิ และต่อมาเนี่ยเวอร์เดก็ได้นำทีมคาเมนไรเดอร์ตัวอื่นนะครับผมมาช่วยกันลุมคาเมนไรเดอร์ริวคินะฮะ โดยริวคิเนี่ยในตอนนั้นคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องตายแล้วแน่ๆนะครับ มีทั้งโซดาไกเวอร์เดแล้วก็ซิสเซอร์รวมไปถึงไนท์ด้วยนะครับผมที่มาช่วยกันลุมริวคิ แต่ริวคิก็เหมือนจะไม่ยอมนะเขาก็ได้ตอบโต้ แต่ก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยผมไม่สามารถต่อสู้กับไรเดอร์ขนาดนี้ได้ และจากนั้นริวคิก็โดนเล่นงานต่อไป และในท้ายที่สุดเนี่ยในตอนที่ริวคิกำลังจะโดนเหล่าไรเดอร์ปิดฉาก ซึ่งตอนแรกคนที่จะปิดฉากเนี่ยจะเป็นคาเมนไรเดอร์ไกแต่ว่าเวอร์เด้บอกว่าไม่ต้องเวอร์เด้เนี่ยอยากให้ไนท์เป็นคนปิดฉากเอง ซึ่งในตอนนั้นไนท์ก็บอกว่าได้อยู่แล้ว และไนท์ก็กำลังจะไปฆ่าริวคิด้วยตัวเอง แต่ปรากฏว่าไนท์นั้นทำไม่ได้ เขาไม่สามารถสังหารริวคิด้วยมือของเขาได้ และจากนั้นก็เป็นไนท์ที่โดนเหล่าไรเดอร์เล่นงาน แต่ว่าในตอนนั้นเวลาในการแปลงร่างได้หมดพอดี เหล่าไรเดอร์จึงแยกย้ายกัน และมาถึงการต่อสู้สุดท้ายนะครับผมในตอนนั้นไรเดอร์ตัวอื่นนะก็กำลังจะมาลุมริวคิแล้วก็ไนท์นะฮะ ซึ่งไนท์กับริวคิเนี่ยพยายามช่วยกันนะครับผมเพราะว่าโดนลุมจากไรเดอร์เป็นสิบสิบคนกันเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนคนที่จะถูกจ้องเล่นงานมากที่สุดน่าจะเป็นริวคินะครับเหล่าไรเดอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะไปลุมริวคิซะมากกว่านะครับผมในตอนนั้นเวอร์เด้นะฮะก็เลยจะใช้ Final Ven นะครับเพื่อกำจัดริวคิก่อนเลย แต่ว่าในตอนที่เขาใช้เนี่ยไนท์ได้เข้ามาขวางนะฮะแล้วก็เป็นคอมเรเดอร์ไนท์นะครับที่รับ Final Ven ของเจ้าเวอร์เด้ไปเต็มๆแต่ปรากฏว่าหลังจากที่โดนเนี่ยไนท์มันยังไม่ตายนะครับก็ยังสามารถลุกขึ้นมาได้ แต่ว่าร่างกายก็สะบักสะบอมแล้วนะครับ และจากนั้นไนท์ก็ใช้ Final Ven ใส่เจ้าเวอร์เด้ซึ่งเวอร์เด้เนี่ยพยายามวิ่งหนีแล้วนะฮะแต่ก็หลบไม่พ้น และจากนั้นเวอร์เด้ก็โดนไปเต็มๆเนี่ยนี่ก็ถือได้ว่าเป็นจุดจบของคาเมนไรเดอร์เวอร์เด้นี่ครับแต่ว่าหลังจากที่ไนท์ใช้เสร็จเนี่ยไนท์ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับผมไนท์ก็ได้ตายเช่นกันนะฮะ วันหนึ่งทางสำนักข่าวโอเลได้รับแจ้งข่าวว่ามีชายคนหนึ่งเป็นนักต้มตุ๋นที่ชอบหลอกมาทำดีกับผู้หญิงสาว และจากนั้นก็หลอกแต่งงานเพื่อที่จะเอาสมบัติของผู้หญิง โดยในตอนนั้นก็มีลูกคุณหนูคนหนึ่งที่กำลังจะโดนผู้ชายคนนี้หลอก ซึ่งลูกคุณหนูคนนั้นมีชื่อว่าคิริชิมะมิโฮทางสำนักข่าวโอเลจึงให้เลโกะและคิโดะชินจิเข้ามาช่วยกันลูกคุณหนูคนนั้นจากผู้ชายนักต้มตุ๋นคนนี้ และพอคิโดะชินจิและเลโกะได้มาคุยกับคิริชิมะมิโฮทั้งชินจิและเลโกะก็พยายามเตือนไม่ให้มิโฮเข้าไปยุ่งกับไอ้ผู้ชายคนนี้ แต่ปรากฏว่ามิโฮนั้นไม่ฟัง เขาบอกว่าเขารู้จักผู้ชายคนนี้ดีที่สุด เขาก็จะเดินหน้าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ให้ได้ และจากนั้นมิโฮก็เดินหนีไป ซึ่งก็ทำเอาชินจิหงุดหงิดอย่างมาก และต่อมาผู้ชายนักต้มตุ๋นคนนี้ก็ได้ให้แหวนกับคิริชิมะมิโฮพร้อมกับสารภาพว่าอยากขอแต่งงาน ซึ่งมิโฮก็ได้รับแหวนไว้ แต่ว่าในตอนนั้นเองเลโกะและชินจิก็ได้เข้ามาพอดี พร้อมกับมาต่อว่าผู้ชายคนนั้น รวมถึงกับบอกว่าให้มิโฮหนีไป เพราะไอ้ผู้ชายคนนี้มันพยายามจะจับมิโฮ ซึ่งในตอนนั้นน่ะชินจิก็ได้เอานามบัตรตัวเองให้กับผู้ชายคนนั้นดู แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักข่าว รวมไปถึงผู้ผดุงความยุติธรรม และจากนั้นก็ได้วางกระเป๋าไว้ที่ลูกของมิโฮ ซึ่งในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น เจ้าของบ้านที่เป็นพ่อและแม่ก็ได้กลับมา โดยชินจิก็ได้บอกพ่อกับแม่ ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้กำลังจะมาจับลูกสาวเขา แต่พ่อกับแม่กลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีลูกสาว และภายในไม่กี่วิ ในตอนนั้นมิโฮก็ได้หายตัวไป พร้อมกับแหวน รวมไปถึงกระเป๋าตังค์ของชินจิ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งผู้ชายและก็ชินจิรวมไปถึงเลโกะได้รู้ ว่ามิโฮก็เป็น สิบแปด มงกุฎเหมือนกัน และจากนั้นชินจิซึ่งนี่เป็นการเปิดตัวการต่อสู้ครั้งแรกของคาเมนไรเดอร์ฟาร์ม ซึ่งนอกจากเราจะได้เห็นการ์ดต่างๆอาวุธต่างๆของคาเมนไรเดอร์ฟาร์มแล้ว เรายังได้เห็นสัตว์ของคาเมนไรเดอร์ฟาร์มอีกด้วย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหงส์ขาว เรียกได้ว่าถึงแม้เธอจะเป็นผู้หญิง แต่เธอก็มีความเก่งพอสมควร และจากนั้นเราก็ได้เห็น Final Ven ของคาเมนไรเดอร์ฟาร์ม ซึ่งพอเมื่อคาเมนไรเดอร์ฟาร์มใช้ Final Ven สัตว์ที่มีชื่อว่าแบนวิงหรือหงส์ขาวนั้น ก็จะกระพือปีกพัดใส่ศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยลอยมาหาคาเมนไรเดอร์ฟาร์ม จากนั้นคาเมนไรเดอร์ฟาร์มก็จะใช้อาวุธที่มีชื่อว่าวิงสแลชเชอร์ฟาดไปที่ศัตรู ซึ่งท่าไม้ตายนี้เนี่ยผมสามารถกำจัดศัตรูได้หลายตัวในทีเดียวเลยนะฮะ โดยท่านี้มีชื่อว่า เมตตี้สแลชและต่อมาคาสกิชิโร่ก็ได้เรียกรวมพลเหล่าไรเดอร์ที่เหลือรอดอยู่ ซึ่งคาซากิชิโร่ได้บอกว่ามีไรเดอร์เหลือรอดเพียงหกคน แต่ว่าคนที่มากลับมีแค่ห้าคน คิทาโอกะกับเรนจึงสงสัยว่าอีกคนเป็นใคร โดยคาซากิชิโร่บอกว่าเดี๋ยวไรเดอร์อีกคนก็จะโผล่มาเอง ซึ่งเหตุผลที่คาซากิชิโร่เรียกรวมพลในวันนี้ ก็คืออยากให้การต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยมันได้บทสรุปสักที เพราะว่าเหลือเวลาในการต่อสู้แค่สามวันเท่านั้น ในตอนนั้นซากุระทาเคชิจึงได้บอกว่าเขาไม่มีปัญหา จะมาตัดสินกันตอนนี้เลยก็ได้ ซึ่งมิโฮมีความแค้นต่ออาซากุระอยู่แล้ว มิโฮก็อยากจะสู้กับอาซากุระเต็มที่ ส่วนคิทาโอกะชุยจิก็อยากจะตัดสินกับอากิยามะเรน ทั้งคู่ก็จึงอยากแปลงร่างและต่อสู้กันเดี๋ยวนี้เลย แต่ว่าในตอนนั้นมีคนนึงไม่เห็นด้วย ซึ่งนั่นก็คือคิโดชินจิ เขาบอกว่าการเป็นไรเดอร์เนี่ยคือเป็นเพื่อปกป้องมนุษย์จากปีศาจเท่านั้น ไรเดอร์เนี่ยไม่ควรต่อสู้กันเอง แต่ดูเหมือนคนอื่นๆจะไม่ฟัง และจากนั้นทั้งสี่คนก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์และเข้าไปต่อสู้กันในมิเรอร์เวิลด์ ซึ่งชินจิก็พยายามต่อว่าคาซากิชิโร่ว่าคาซากิชิโร่เนี่ยยุยงให้พวกเขาต้องต่อสู้กัน แต่เหมือนชินจิก็จะทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายก็แปลงร่างเป็นริวคิและเข้ามาร่วมต่อสู้ในมิเรอร์เวิลด์และในตอนสุดท้ายเนี่ยในขณะที่โอจานนะครับกำลังจะเล่นงานฟาร์มมากกว่านี้เนี่ยในตอนนั้นคิทาโอกะชูจิหรือว่าคาเมนไรเดอร์โซดาก็ได้มาช่วยฟาร์มไว้นะครับแล้วก็ยิงปืนคู่ที่เหน็บอยู่ที่บ่าเนี่ยใส่โอจานเลยนะครับผมและจากนั้นเขาก็กะจะเคลียร์พื้นที่นะครับโดยการใช้ไฟนอลเวนซึ่งในตอนนี้คาเมนไรเดอร์ฟาร์มได้หาที่หลบแล้วนะครับจึงทำให้คนที่โดนไฟนอลเวนของโซดาเนี่ยมีริวคิไนท์และก็โอจานะครับผมและจากนั้นการต่อสู้ก็ได้แยกย้ายนะฮะและพอมิโฮออกมาจากมิเรอร์เวิลด์เนี่ยเขาก็ได้รับรู้นะว่าพลังของเขาตัวคนเดียวเนี่ยไม่สามารถฆ่าอาซากุระเทคิชิหรือว่าโอจาได้เขาจึงได้ขอให้อากิยามะเรนและก็ชินจิเนี่ยร่วมมือกับเขาเพื่อกำจัดโอจานะฮะแต่เลนเนี่ยปฏิเสธนะครับเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องฆ่าทุกคนอยู่แล้วนะครับผมไม่ขอร่วมมือกับใครทั้งนั้นแต่ว่าชินจิเนี่ยอยากจะหยุดการต่อสู้ซะมากกว่าชินจิก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะให้ความร่วมมือนะครับและชินจิยังได้ถามมิโฮนะครับว่าทำไมอยากฆ่าอาซากุระขนาดนั้นนะฮะซึ่งมิโฮก็ได้เล่าถึงเหตุผลนะครับผมว่าพี่สาวแท้ๆของเขาเนี่ยถูกอาซากุระเทคิชิฆ่าตายนะครับเขาจึงมีความจำเป็นที่อยากจะล้างแค้นให้พี่สาวเขาจึงกลายมาเป็นไรเดอร์เพื่อกำจัดอาซากุระทาเคชินั่นเองและจากนั้นมิโฮก็เดินหนีไปนะครับและต่อมานะครับมิโฮนะครับผมก็โดนโรคจิตตามตื้อนะฮะซึ่งเหมือนในโรคจิตคนนี้อยากจะเป็นแฟนของมิโฮให้ได้มิโฮจึงได้ขอร้องชินจิให้ชินจิเนี่ยมาช่วยแกล้งแสดงเป็นแฟนเขาหน่อยไอ้โรคจิตคนนี้มันจะได้เลิกตามตื้อนะครับและจากนั้นมิโฮกับชินจิก็ได้ออกเดทเที่ยวกันมีทั้งการไปหาอะไรกินนะครับผมแล้วก็การไปเที่ยวนู่นนี่ซึ่งพอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยมิโฮกับชินจิก็ได้มานั่งกินไอติมกันข้างทางนะครับปรากฏว่ากินไปกินมาเนี่ยมิโฮนะครับผมแอบจะหยิบตลับการ์ด deck ของชินจิเพื่อที่ขโมยไม่ให้ชินจิเนี่ยแปลงร่างเป็นริวคิได้ในตอนนั้นชินจิก็โกรธอย่างมากเลยนะครับเขาบอกว่าเขากำลังจะไว้ใจมิโฮแล้วแท้ๆแต่มิโฮก็คือสิบแปดมงกุฎวันยังค่ำนะครับผมซึ่งมิโฮก็ได้ตอบกลับว่ายังไงเขาก็ต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเพื่อที่จะทำให้ความหวังของเขาเนี่ยเป็นจริงความหวังของเขาก็คือการฆ่าอาซากุระ และก็การทำให้พี่สาวของเขาเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับผมหลังจากนั้นเขาก็ได้เดินหนีไปนะฮะและต่อมาก็ได้มีมิลเลอร์มอนสเตอร์เนี่ยปรากฏตัวขึ้นนะครับในตอนนั้นเหล่าคาเมนไรเดอร์เนี่ยผมก็ได้แปลงร่างแล้วก็ไปสู้กับมิลเลอร์มอนสเตอร์ซึ่งพอมิโฮเนี่ยได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยเขาก็ได้เห็นคาเมนไรเดอร์โอจามาต่อสู้กับมิลเลอร์มอนสเตอร์ด้วยนะครับไอ้เจ้ามิโฮหรือคาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยมันเลยเข้าไปโจมตีโอจาก่อนเลยนะครับผมและจากนั้นก็เป็นการต่อสู้ระหว่างโอจาแล้วก็มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มนะฮะแต่ดูเหมือนมิโฮก็จะสู้ไม่ได้อยู่ดีนะฮะและในตอนนั้นคาเมนไรเดอร์โซดาก็ได้โผล่ไปช่วยมิโฮอีกแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ามิโฮก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือนะครับผมเขาเนี่ยจะเป็นคนกำจัดโอจาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะฮะมิโฮจึงได้ไปโจมตีคาเมนไรเดอร์โซดาซึ่งพอโซดาโดนโจมตีไปเนี่ยโซดาจึงได้ถอยออกไปนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นการต่อสู้หนึ่งหนึ่งของมิโฮแล้วก็โอจาซึ่งพอมิโฮใช้การ์ดการ์ดเวนเนี่ยก็เหมือนจะทำให้ได้เปรียบนะครับแต่ว่าในตอนนั้นโอจาก็ได้เคาน์เตอร์โดยการใช้แอดเวนเรียกเวโนสเนเกอร์มาและเวโนสเนเกอร์ก็ได้พ่นพิษไปที่การ์ดเวนของมิโฮซึ่งพิษของเวโนสเนเกอร์นั้นทำให้การ์ดเวนของมิโฮเนี่ยละลายกันเลยทีเดียวและจากนั้นโอจาก็คิดจะปลิดชีพโดยการเรียกเจโนไซเดอร์ออกมาแล้วก็พร้อมจะใช้ไฟนอลเวนซึ่งในตอนนั้นโอจาได้ใช้เรียบร้อยแล้วก็กระโดดถีบใส่มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มซึ่งในขณะที่มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยกำลังจะถูกเจโนไซเดอร์ดูดเข้าไปในตอนนั้นก็ได้มีดาร์คแบ็คเกอร์หรือว่ามังกรดำพุ่งมาชนเจโนไซเดอร์จึงทำให้เจโนไซเดอร์เนี่ยล้มไม่นอนกันเลยทีเดียวมิโฮจึงรอดพ้นจากไฟนอลเวนของโอจามาได้และจากนั้นมาสค์ไรเดอร์ปริศนาที่มีชื่อว่าริวงะก็ได้โผล่มาเล่นงานโอจาซึ่งในตอนนั้นมิโฮคิดว่าคือชินจิและจากนั้นมาสค์ไรเดอร์ริวงะก็ได้ใช้ไฟนอลเวนใส่โอจาแต่ว่าโอจานั้นได้หลบและตัวที่โดนเนี่ยก็คือเจโนไซเดอร์ซึ่งเจโนไซเดอร์ก็ได้ตายนะครับพอโดนไฟนอลเวนของริวงะเข้าไปแล้วพอไม่มีเจโนไซเดอร์เนี่ยร่างกายของโอจาก็เกิดอาการหนักนะครับผมเพราะว่าไม่มีสัตว์แล้วนะฮะหลังจากนั้นคนที่ปลิดชีพโอจาก็คือคาเมนไรเดอร์ฟาร์มหรือว่าคิริชิมะมิโฮนั่นเองซึ่งนี่ก็ทำให้ความฝันของเขาที่จะล้างแค้นแทนพี่สาวเนี่ยเป็นจริงแล้วนะครับและในตอนนั้นร่างกายของโอจาก็กลับกลายมาเป็นมนุษย์แล้วก็สลายหายไปและต่อมานะครับชินจิก็ได้มาเที่ยวกับมิโฮอีกครั้งนะฮะแต่ว่าคราวนี้กลับมีอะไรที่แปลกไปนะครับเพราะอยู่ดีๆเนี่ยชินจิก็ได้เข้าเล่นงานมิโฮในสภาพมนุษย์เฉยเลยนะครับผมซึ่งในตอนนั้นมิโฮก็งงเนี่ยว่าอยู่ดีมาเล่นงานเขาทำไมนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยร่างกายของชินจิเนี่ยกลับจะสลายหายไปนะครับผมเขาจึงต้องรีบกลับเข้าไปในกระจกและจากนั้นชินจิก็ได้รีบเข้าไปในกระจกและจากนั้นมิโฮก็รีบแปลงร่างแล้วก็ตามชินจิไปแต่ว่าในตอนนั้นชินจิคนหนึ่งเนี่ยผมได้ตามมาเห็นพอดีนะครับซึ่งพอคาเมนไรเดอร์ฟาร์มเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยชินจิก็ได้แปลงร่างให้ดูเลยนะฮะปรากฏว่าเนี่ยไม่ใช่ริวคินะครับแต่กลับเป็นริวงะลำตัวก็มีลักษณะเป็นสีดำล้วนนะครับและจากนั้นริวงะกับฟาร์มก็ได้ต่อสู้กันซึ่งก็เป็นริวงะในผมที่ต่อสู้ได้เก่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะฟาร์มเนี่ยกลับเป็นคนที่โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับและในตอนสุดท้ายนะครับผมริวงะก็ได้ใช้สไตล์เวนหัวมังกรนะครับแล้วก็พ่นเปลวไฟสีดำใส่ฟาร์มเลยนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นริวคิเนี่ยผมได้โผล่ไปช่วยฟาร์มไว้ทันเวลาพอดีจึงทำให้มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยรอดมาได้และจากนั้นริวงะก็ได้เดินหนีไปนะครับซึ่งตอนแรกริวคิก็กะจะตามไปแหละแต่คาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยไม่ไหวแล้วนะฮะริวคิจึงรีบพาฟาร์มออกมาจากมิเรอร์เวิลด์ทันทีนะครับแล้วพอชินจิช่วยมิโฮออกมาจากมิเรอร์เวิลด์สำเร็จเนี่ยก็ดูเหมือนร่างกายของมิโฮเนี่ยจะไม่ค่อยจะดีเลยนะครับเพราะร่างกายเขาเนี่ยดูโทรมอย่างมากเลยนะครับผมอาการเหมือนคนป่วยใกล้ตายอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่มิโฮก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับแล้วก็บอกว่าชินจิเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเขาซึ่งในฉากนี้เราจะเห็นได้ว่ามิโฮเนี่ย แคร์ชินจิจริง ๆ แล้วนะฮะที่ผ่านมาอาจจะมีการหลอกมีการโกงอะไรซะมากกว่า แต่ดูเหมือนเขาเนี่ยแคร์ชินจิจริง ๆ แล้วนะครับและจากนั้นมิโฮก็บอกว่าให้ชินจิเนี่ยรีบกลับบ้านไป ซึ่งในท้ายที่สุดชินจิก็กลับไปนะฮะแต่หลังจากที่ชินจิกลับไปแป๊บเดียวเนี่ยมิโฮก็ล้มทั้งยืนกันเลยทีเดียว เพราะว่าสภาพร่างกายของเขาเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นวาระสุดท้ายนะครับผมของคาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยหรือว่าฮิราชิมะมิโฮนั่นเอง คาเมนไรเดอร์ริวงะหรือดาร์คชินจิอีกหนึ่งตัวตนของคิโดชินจิ โดยที่ที่เขาอาศัยอยู่นั้นคือโลกของมิเรอร์เวิลด์และตัวเขามีความพยายามที่จะออกมาข้างนอก แต่การที่จะทำแบบนั้นเขาจำเป็นต้องรวมร่างกับชินจิตัวจริง โดยครั้งแรกที่ริวงะปรากฏตัว คือในขณะที่มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มและมาสค์ไรเดอร์โอจากำลังต่อสู้กันอยู่นั้น ซึ่งในตอนที่มาสค์ไรเดอร์ฟาร์มกำลังจะโดนเจโนไซเดอร์ดูดเข้าไป ในตอนนั้นดาร์คแบ็คเกอร์หรือว่ามังกรดำสัตว์ที่ทำสัญญากับดาร์คชินจิก็ได้เข้ามาช่วยมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มไว้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวอย่างเท่เลยของคาเมนไรเดอร์ริวงะและจากนั้นริวงะก็ได้เข้าต่อสู้กับโอจาทันที ซึ่งก็เป็นโอจาที่ไม่สามารถสู้ริวงะได้เลย จนในท้ายที่สุดริวงะได้ใช้ และจากนั้นคิริชิมะมิโฮก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ฟาร์มและตามเข้าไปในมิเรอร์เวิลด์ทันที ซึ่งพอตามเข้ามาถึงเนี่ยดาร์คชินจิก็ได้แปลงร่างให้ดูเลยนะครับเขาก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ริวงะและเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ฟาร์มทันที ซึ่งบอกเลยว่าคนละชั้นกันเลยทีเดียวคาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยไม่สามารถสู้คาเมนไรเดอร์ริวงะได้เลย ทั้งกระบวนท่าหรือทั้งการ์ดหรืออะไรอื่นๆเนี่ยดูเหมือนคาเมนไรเดอร์ริวงะจะเหนือกว่าทุกด้านเลยนะครับ และนอกจากนี้ริวงะยังเรียกมังกรดำออกมาเล่นงานเจ้าคาเมนไรเดอร์ฟาร์มอีกด้วย ซึ่งคาเมนไรเดอร์ฟาร์มก็โดนมังกรดำลากไปหลายเมตรกันเลยทีเดียว และในตอนสุดท้ายคาเมนไรเดอร์ริวงะก็ใช้การ์ดสไตเวนเรียกหัวมังกรดำดาร์คคอออกมา จากนั้นก็พ่นลูกไฟสีดำใส่คาเมนไรเดอร์ฟาร์ม ซึ่งในตอนนั้นในขณะที่คาเมนไรเดอร์ฟาร์มกำลังจะโดนเนี่ยคาเมนไรเดอร์ริวคิเนี่ยผมได้โผล่มาช่วยไว้นะฮะ จึงทำให้คาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยรอดจากการโดนลูกไฟสีดำมาได้ และจากนั้นริวคิก็พยายามถามริวงะว่าริวงะเนี่ยเป็นใครกันแน่ แต่ว่าริวงะไม่ได้ตอบนะครับ แล้วก็เดินหนีไปอย่างสบายใจเลยนั่นเอง ซึ่งในตอนแรกริวคิกะจะตามไปแล้วนะฮะ แต่คาเมนไรเดอร์ฟาร์มเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ริวคิจึงต้องรีบช่วยคาเมนไรเดอร์ฟาร์มออกมาจากมิเรอร์เวิลด์ก่อน และต่อมาในขณะที่ชินจิตัวจริงเนี่ยกำลังอยู่ในร่างของยูอิอยู่นั้น ในตอนนั้นเขาก็ได้มีความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับตอนเด็ก ซึ่งเป็นความทรงจำเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชินจิได้รู้จักชินจิก็งงนะครับว่าออกมาได้ยังไง และงงว่าไอ้เจ้านี่เป็นใครกันแน่ โดยดาร์คชินจิก็ได้อธิบายว่าเขาก็เป็นชินจิในอีกด้านหนึ่ง และก็อาศัยอยู่ในมิเรอร์เวิลด์มาตลอด แต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะออกมาสู่โลกแห่งความจริง และอยากกลายเป็นชินจิตัวจริง ซึ่งวิธีทำให้เขากลายเป็นชินจิตัวจริงนั้น คือการรวมร่างกับชินจิตัวจริง และจากนั้นเขาจึงจะสามารถมีชีวิตอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้ และจากนั้นเจ้าดาร์คชินจิก็พยายามเข้ารวมร่างกับชินจิตัวจริงนะครับ โดยในขณะที่ดาร์คชินจิกำลังรวมร่างกับชินจิตัวจริงอยู่นั้น อากิยามะเรนหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไนท์ก็ได้โผล่มาพอดี ซึ่งเรนก็ได้เห็นการรวมร่างของทั้งคู่นะครับ และในท้ายที่สุดดาร์คชินจิก็สามารถเข้ายึดร่างของชินจิตัวจริงได้สำเร็จ และจากนั้นเจ้าดาร์คชินจิก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ริวงะให้เรนเห็นกันเลยทีเดียว ซึ่งพอแปลงร่างเสร็จนะฮะเรนก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไนท์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าต่อสู้กับริวงะทันที ซึ่งถึงจะเป็นไนท์เนี่ยก็ไม่สามารถสู้คาเมนไรเดอร์ริวงะได้นะฮะ ไนท์ก็ยังถูกเล่นงานอยู่ดีนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยยูอินะครับผมได้เกิดอาการแปลกประหลาดขึ้นมานะฮะไนท์จึงได้หนีริวงะนะครับผมแล้วก็ไปดูอาการของยูอิก่อน ซึ่งพอเรนเนี่ยมาดูอาการของยูอิเรียบร้อยนะฮะไอ้เจ้าริวงะเนี่ยก็ได้ตามมาด้วยนะครับและในตอนนั้นเนี่ยชินจิตัวจริงเนี่ยผมก็พยายามหนีออกมาจากร่างของริวงะ ซึ่งชินจิก็ทำสำเร็จนะครับผมก็สามารถหนีออกมาจากร่างของริวงะได้ และจากนั้นชินจิตัวจริงก็แปลงร่างเป็นริวคินะครับและริวคิกับริวงะก็ได้ต่อสู้กัน ซึ่งนี่ก็เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากเลยนะครับเหมือนกับว่าเราได้เห็นคู่แฝดทั้งแฝดดีแล้วก็แฝดร้ายเนี่ยได้ต่อสู้กันเลยนะฮะนอกจากริวคิจะต่อสู้กับริวงะแล้วเนี่ยดาร์คเรดเดอร์ยังได้สู้กับดาร์คแบ็คเกอร์ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเราได้เห็นทั้งมังกรดำแล้วก็ปะทะมังกรแดงกันเลยทีเดียว แต่ฝีมือทั้งคู่ก็พอๆกันนะครับผมไม่มีใครได้เปรียบไปกว่าใครนะฮะมังกรดำอาจจะได้เปรียบเรื่องพละกำลังนะครับผมแต่มังกรแดงก็ไม่ยอมแพ้นะครับทั้งคู่ก็ต่างสู้อย่างสมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียว และในที่สุดก็มาถึงฉากตัดสินนะครับทั้งคู่เนี่ยทั้งริวคิและริวงะเนี่ยได้ใช้ Final Vein นะฮะลูกถีบมังกรแดงกับลูกถีบมังกรดำปะทะกันนะครับซึ่งการปะทะกันของ Final Vein ของทั้งคู่เนี่ยก็ทำให้เกิดการระเบิดอย่างสุดยอดเลยนะครับแต่ดูเหมือนในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมก็เป็นริวคิหรือว่าชินจิฝ่ายพระเอกเราเนี่ยผมที่เป็นฝ่ายชนะนะฮะแต่ว่าร่างกายของฝั่งชินจิพระเอกก็สะบักสะบอมเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นการคาดเดานะที่เราคาดเดาว่าพระเอกชนะเนี่ยเพราะว่าไอ้เจ้ามังกรดำมันไม่มีร่างเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ด้วย skill พระเอกนะครับผมอันนี้ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่าชินจิก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมและหลังจากนั้นริวงะมังกรดำเนี่ยผมก็ถูกตัดบทจบไปเลยนะครับใน The Movie Episode Final นะฮะและใน Rider Time ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมริวงะก็ได้โผล่มาอีกครั้งนะครับโดยโผล่มาตอนแรกเนี่ยก็ได้ปิดฉากแล้วคาเมนไรเดอร์ไกเลยนะฮะคาเมนไรเดอร์ไกเนี่ยไม่สามารถสู้อะไรได้เลยนะครับเรียกได้ว่า skill การต่อสู้เนี่ยสู้ริวงะไม่ได้สักนิดเลยนะครับเหมือนมาโดนริวงะกระทืบเปล่าๆเท่านั้นนะครับผมและจากนั้นเขาก็โดน Final Vein ของริวงะลูกถีบมังกรดำถีบเข้าไปนะฮะซึ่งนี่ก็ทำให้ไกนะครับผมคาเมนไรเดอร์ไกตายกันเลยทีเดียวและนอกจากจะสู้กับคาเมนไรเดอร์ไกแล้วนะครับริวงะใน spin-off คาเมนไรเดอร์ไทม์เนี่ยก็ได้ต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ไนท์ด้วยนะฮะซึ่งทั้งคู่ได้ผมได้แปลงร่างแล้วก็เข้าต่อสู้กันทันทีเดียวเมื่อเจอหน้ากันปรากฏว่าไนท์เนี่ยไม่สามารถสู้ริวงะได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ปกตินะครับผมกระบวนท่าต่างๆเนี่ยริวงะจะเหนือกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าไนท์ก็ไม่ยอมแพ้นะครับถึงจะสู้ไม่ได้แต่ก็สู้จนวินาทีสุดท้ายนะฮะทั้งคู่เนี่ยได้ใช้ Final Vein ปะทะกันนะครับ Final Vein ไนท์ก็ควงสว่านนะครับผมส่วน Final Vein ของริวงะก็คือลูกถีบมังกรดำนั่นเองก็ได้ปะทะกันนะฮะแต่ปรากฏว่าเป็น Final Vein ของไนท์เนี่ยผมที่ไม่สามารถสู้ได้เหมือนกับว่า Final Vein ของริวงะเนี่ยมีพลังที่เหนือกว่านะครับผมและจากนั้นคาเมนไรเดอร์ริวงะก็เตรียมจะปิดชีพคาเมนไรเดอร์ไนท์แต่ว่าในตอนนั้นความทรงจำของริวงะนะครับผมก็ได้ชะงักไปช่วงหนึ่งนะฮะเหมือนกับว่าริวคิตัวจริงเนี่ยไม่อยากให้ริวงะต้องฆ่าไนท์นะครับและจากนั้นริวงะก็กลับกลายมาเป็นร่างมนุษย์นะครับผมแต่ถึงแม้จะเป็นร่างมนุษย์แล้วเนี่ยชินจิก็ยังมีความ dark ชินจิอยู่ในตัวนะครับและตอนนั้นก็คิดจะฆ่าเรนเหมือนเดิมซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยได้เป็นร่างมนุษย์แล้วนะทั้งชินจิแล้วก็เรนนะครับและในขณะที่ทั้งคู่กำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยในตอนนั้นอาซากุระทาเคชิก็ได้โผล่มานะครับซึ่งโผล่มาเนี่ยจะแทงชินจินะครับผมแต่ว่าเรนนะครับผมได้เป็นคนมาปกป้องเองนะฮะซึ่งนี่ก็ทำให้เรนเนี่ยถูกอาซากุระแทงนะครับผมแล้วก็เสียชีวิตกันเลยทีเดียวจากนั้นชินจิก็ซึ้งนะครับผมแล้วก็ร้องไห้นะฮะแล้วก็ไม่มีการพูดถึงริวงะอีกเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของริวงะใน Kamen Rider Time นะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Kamen Rider ที่โผล่มาแค่ The Movie เท่านั้นนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าน่าเสียดายอย่างมากเลยนะครับผมที่ไอ้สามตัวนี้ไม่ได้โผล่มาในซีรีส์ตัวที่เสียดายที่สุดก็น่าจะเป็นริวงะนะครับผมคิดว่าถ้าเขาโผล่มาในซีรีส์เนี่ยซีรีส์ต้องมีความสนุกเข้มข้นขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมก็น่าเสียดายนะฮะที่โผล่มาแค่ The Movie เท่านั้นและบททั้งสามตัวนี้ก็เด่นแหละแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า The Movie มันก็มีเวลาจำกัดนะครับผมจึงอาจโผล่มาไม่ได้มากก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ และก่อนจากกันไปอยากให้ท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าถ้าเกิดทั้งสามตัวนี้โผล่มาซีรีส์เนี่ยอยากให้พี่แกเนี่ยสู้กับใครบ้างนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคลิปใหม่มาเรื่อยๆแน่นอนนะฮะตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ